เอาผาเมฆพร้อมไหมครับ เงยข้อขึ้นมาได้อีกละสวนหมากูไป แมทหนาของเจ้าของว่าแล้วมันจะแตกงามสวยงามเลย มันคำมันคำอ่าพ่อตัดสามร้อยยี่สิบปุละ
บังไหมบังไหม
ตั้งมีชัยครับพร้อมเข้าที่ บ่ได้เกิดดอกกูเขาคุ้มกำเนิดอีกแล้วห้องลืมพึ่มมาแล้ว
ประกาศบังบังไงนะนุ่งประชุมมัน
ฮะหนุ่มกุดจุ่มกะ
ยี่สิบห้าห้าสิบห้า
ยี่สิบห้าห้าสิบห้าเด้อพี่น้องเอาผาเมฆพร้อมไหมครับ ยี่สิบห้าห้าสิบห้าครับราคาปลายสามร้อย และอีกบางหนึ่งก็ จระเข้ทองเพียงสามเสียอย่างไว้แต่เดี๋ยวก็บ่เมื่อพร้อมกันโลด อายุ
บังต่อไปเป็น
เบามาอยู่ครับผามีครับเบามาอยู่มาท่อสามครับโสธรถอนตัวเลยลูก
ของค่ายหนุ่มกุดชุ่มนะครับผม ราคายี่สิบห้าห้าสิบห้านะครับผม
ร้อยห้าสิบพันไปครับผาเมฆ บ่ถมดอกโอ้ยพี่เอ้ยเจ้ากระจิ
บังต่อไปเป็นของค่ายหนุ่มกุดชุ่มนะครับผม ราคายี่สิบห้าห้าสิบห้านะครับผม
จังมาบอกข่อยว่ายังก็กระหลงคำบอกไปเหมือนตัว ขอให้โชคดีครับขนาดท่อสามครับพร้อมเข้าที่ หนึ่งสองสามปล่อยครับ
บ้านนี้บ้านหนึ่งแสง ไปได้สบาย
ผาเมฆก็อยู่กับเป็ดน้อยครับ หนุ่มกดชุมครับขึ้นไป ระบบก็ระบบยอดทำงานอยู่นะครับหนุ่มกดชุม จุดเมื่อบ้านเจ้าของเลย ตามนี้ครับสองร้อยสี่สิบผ่าน เบามาเหมือนเดิม หนุ่มกุดชุมครับ ยังเผาเป็นเชิงดันๆอยู่นะครับ บ่หูน้ำเจ้าแล้ว สองร้อยหกสิบผ่าน เลขแปดสิบสบายสบายครับผาเมฆ แย่งเข้าไปครับ เคลื่อนตัวลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ กระทานแล้วละ เบาครับเบามอน ตามลงมา เก้าสิบห้าครับ